เฮ้ยผมอยากลองทำให้มันคว่ำดูอ่ะเดี๋ยวนะ เลี้ยวแบบนี้เลยนี่ คว่ำเรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้ยผ่อนรถเราหนัก เฮ้ยนี่ไงโอ้โห <laughs> เฮ้ยขับรถข้างเดียวเป็นไงมีใครทำได้บ้าง
Stay with me 真夜中のドアを叩き。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV แล้วในวันนี้เนี่ยผมก็ยังอยู่ในเซิร์ฟ beta อยู่นะครับ beta ที่มันเป็นไม่ใช่ของแท้นะเป็นของเถื่อนนะครับสาเหตุที่ผมยังอยู่เนี่ยก็คือผมยังไม่ได้ลองรถคันนี้เลยนะยังไม่ได้ลองทุกคันแหละเดี๋ยวรอตัวเต็มมาก่อนเราค่อยกลับไปเล่นของปกติกันนะครับเดี๋ยวเราเล่นของเถื่อนไปก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> คลิปในวันนี้นะครับผมก็จะเรียกว่าอะไรมาทดสอบรถคันนี้นะครับมาดูซิว่าเสียงมันจะดีสักแค่ไหนนะมันจะเท่ากับคันที่มีอยู่แล้วก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ อย่างแรกเลยขออนุญาตไปเปลี่ยนสีก่อนแล้วกันทำไมต้องขออนุญาตด้วยวะไม่เข้าใจเอาเป็นสีนี้แล้วกันครับทุกคนมันจะได้ดูเด่นๆดีแล้วก็เกียร์ก็กด reset ธรรมดาไปเลยนะ แล้วก็เครื่องก็ซื้อไว้แล้วใช่ปะประมาณนี้แหละสีควันไม่ต้องไปเปลี่ยนมาหรอกนะเดี๋ยวลืมมันต้องมีธงด้วยรถบรรทุกเนี่ยเอ้ามันมีธงญี่ปุ่นมีธงญี่ปุ่นแต่มันไม่มีเซิร์ฟญี่ปุ่นน่ะอะไรวะ หรือว่ามันมีแล้ววะไม่รู้เหมือนกันใส่ธงไทยไปเลยผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าตอนเราขับเนี่ยธงมันจะสะบัดหรือเปล่าน่าจะสะบัดแหละมั้งนะคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการรีวิว อะไรวะ car parking อัปเดตใหม่ใช่ปะมีคนถามว่าเล่นออนไลน์ได้ไหมในแบบของโปรอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกัน ดูทรงว่าน่าจะเล่นไม่ได้นะครับผมก็ลองมาประมาณ20วิแล้ว น่าจะเล่นไม่ได้แหละ ไม่น่าจะมีอะไรต่อแล้วมั้งทุกคนไปเล่นกันเลยเราจะมาฟังเสียงมันคร่าวๆกันครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ถ้ามันมีเทอร์โบไม่ใช่ดิถ้ามันมีเสียงเทอร์โบมานี่น่าจะมันอยู่นะแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่งเข้าเกมมามันยังไม่มีเสียงเทอร์โบนะครับต้องขับไปประมาณสักพักหนึ่งก่อนอ่ะมันถึงจะมีแล้วเราก็ทำการไปรับของกันเลยดีกว่าโทรศัพท์อยู่ไหนเราจะขนอะไรขนไม้โอ้15 โลเลยโอ้โห ไกลแท้ล่ะโอ้ทำไมมันส่งไปเมือง2อย่างเดียวเลยอ่ะส่งในปั๊มเหรองั้นเอาเป็นว่าเราเอาอันนี้ไปส่งโอ้ส่งตรงนู้นเลยไม้ไม่เอาเราเคยขนส่งไม้ไปแล้วเราก็มาเปลี่ยนแนวบ้างเถอะเอาอันนี้เดี๋ยวเอาอันนี้ด้วยกันนะ เรื่องมากเนาะเล่นแบบสมจริงได้ไหมทุกคนแบบสับเกียร์เองอ่ะ เขาเรียกว่าไงนี่ไง automatic ออกอ่ะที่มันจะมีคลัตช์ให้เหยียบไว้เนี่ย เดี๋ยวผมต้องไปตั้งค่านี้เพิ่มกัน นี่ไง เวลาเราเหยียบคลัตช์มันจะได้แบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากทำตามนะ อันนี้เครื่องดับอยู่สตาร์ทเครื่องก่อน โอเคแล้วกูจะเปลี่ยนมุมกล้องยังไงแป๊บนึง <laughs> ขอเปลี่ยนมุมกล้องก่อนนะครับเอาปรับมุมกล้องประมาณนี้ สตาร์ทรถเข้าเกียร์ถอย ถอยถอย โอ้โหเลี้ยวยากอีกเอ้ารถดับอีกแล้วเดินหน้า ค่อยๆไปคาดไป ขับปกติก็ว่ายากแล้วทำแบบนี้ยากกว่า ผมจะทำให้ตัวเองลำบากทำไมวะเนี่ย เออ นี่แบบนี้แหละครับนั่นไงขับรถผิดเลนอีกแล้วไง ไม่เป็นไรครั้งหน้ามีที่สลับเลนเอ้ยมันต้องลงแล้วนี่ มาแล้วอยู่ในโกดัง ผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันเหมือนกับคันเก่าแบบคันที่มีอยู่แล้วหรือเปล่านะ ผมคิดว่าน่าจะเหมือนอยู่แล้วมั้งเดี๋ยวถ้าเราขนเสร็จเราต้องไปลองฟังเสียงคันเก่าดูออกไปส่งของดูดิอันบักใหญ่เลยเราต้องตีวงเลี้ยวกว้างๆโห เอ้า <laughs> ชนจะได้ไหมนี่ออกได้ป่าวะชนแน่นอนเรียบร้อยฮะโทษดีครับมือใหม่หัดขับ <laughs> อุ้ย ทำไมล้อมันฟรีขนาดนี้อ่ะ โคตรแรงผมว่าคันนี้มันน่าจะแรงกว่าคันเก่าแหละ โอ้ดูดิ ดูควันดิทุกคนดูนะผมจะลองเหยียบดูนะดูนะ <laughs> ควันลืมอ่ะไม่ได้พูดคำนี้นานแล้วฮะ ถ้าควันสีดำน่าจะเท่อยู่นะ <laughs> สนุก เฮ้ยผมลืมปรับภาพสูงโถ่เอ้ยเสียอรรถรสเลยอ่ะอันนี้ลงเพื่อความลื่นไหล ก็อันนี้ให้มันไกลขึ้นนิดหน่อย นี่ <laughs> ควันลืม เฮ้ยมันเล่นเพลินนะอัปเดตใหม่ผมชอบอ่ะเฮ้ยผมอยากลองทำให้มันคว่ำดูอ่ะเดี๋ยวนะ เลี้ยวแบบนี้เลยนี่ คว่ำเรียบร้อยครับผม <laughs> โอ้โหมันคว่ำแบบนี้เลย ต้องทำไงถึงจะหายทีนี้ อ๋อนี่ไงมันมีที่รีอยู่ อ่ะ เอ้า สตาร์ทไป10 วิเกิดอีหยังขึ้นพลิกคว่ำโอเคพลิกคว่ำ พลิกคืนได้อยู่อ่ะ ดูเหมือนว่ามันจะมีปัญหาอยู่เรื่องตอนกดวาร์ปนะครับไม่ใช่กดวาร์ปนั่นแหละขอเรียกว่ากดวาร์ปแล้วกัน คือมันจะค้างอยู่ช่วงหนึ่ง โอเค ลืมดูธงไทยเลยธงไทยสะบัดไหม เฮ้ยสะบัดว่ะเอาเรื่อง ธงแม่งโบกสะบัดไปมา ธงโบกสะบัด ธงโบกสะบัดพัดมาไวๆ ผมคิดว่าน่าจะไปส่งไม่ทันเวลาแล้วแหละ6 นาทีใครจะไปส่งทันวะไกลขนาดนี้รถก็ไม่ได้แรง โหมดดิฟเลยแล้วกันมา โคตรว่า โหมด drift หรอ เหมือนโหมด drift มันจะไม่แรงเลยนะ โอ้ยผ่อนรถเราหนัก เฮ้ยนี่ไงโอ้โห เฮ้ยขับรถข้างเดียวเป็นไงมีใครทำได้บ้าง อะไรครับเนี่ยคนขับแม่งโคตรบ้า เข้าโค้งในแบบความเร็ว200อ่ะ อันนี้โหมด drift มันเนี่ยโอ้โหใจเย็นใจเย็น เอาเลย โหมด drift ขับนี้แทบจะไม่ drift เลยนะ เพราะว่ามัน รถมันหนัก โอเคมันจะออกมาได้ไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ ไป ขับดีๆละ เราจะขับดีๆแล้ว ประตูเหมือนมันจะเซเซนะ โอ้ขับเร็วไม่ได้นี่หว่าเลี้ยวนิดเดียวคือแม่งเอียงเลยอ่ะเลี้ยวนิดเดียวคือแม่งเอียงเลยอ่ะขับประมาณเนี้ยทุกคน ขับประมาณ200เลี้ยวนิดเดียวคือเอียงเลยนะผมจะลองเลี้ยวให้ดูปึ๊บเห็นปะ เฮ้ยเสียวคว่ำไม่เอาไปแล้วครับ เขาเรียกว่าอะไรรถบรรทุกดันโล ถ้าผมเอาไปทำบั๊กมันจะขนาดเอ้ยมันมีเสียงเทอร์โบแล้ว เอาต้องลงอีกรอบไม่ถึง แต่มันต้องลากรอบอ่ะ มันต้องลากรอบถึงจะมีเสียงเทอร์โบ นี่ อีกทีหนึ่งละกัน เอ้าไม่มาแล้วว่ะ <laughs> เฮ้ยชิบหายละ โอ้ <laughs> ได้เวลาฟังเสียงเทอร์โบ เอาเป็นขับสี่ดีกว่าเนาะเราขับสี่ดีกว่า นี่โคตรเท่ เอาใหม่ขออีกรอบนึงเฮ้ยเฮ้ยเอ้าทางใหม่เหรอผมเพิ่งเห็น ว่ามันมีเพิ่มมาด้วยโอเคก็ดีอยู่ เอาใหม่เอาใหม่ นี่ ว้านี่เอาเรื่อง ขออีกรอบนึงตอนนี้กำลังลากรอบอยู่ นี่วิ่ โอ้โหอีกตั้งไกลอ่ะกว่าจะไปถึงเฮ้ยเร็วไปเปล่าเร็วไปเปล่าเร็วเกินไปเปล่า เร็วเกินไปเปล่า เบรกก่อนเบรกก่อน โอ้ดูควันดิ ควันมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นวะให้แบบเพลินๆเลยอะไรดันโลมึงเหยียบ เฮ้ยคว่ำไหมนี่คว่ำไหมนี่ เฮ้ยยังนะยังอยู่นะโอ้น่ากลัวชิบหายเลยเอาเลยโอ้ลืมดูแมปเลยอีกตั้ง1 นาทีเอามาทันเฉย เราต้องตีวง ประมาณนี้ โอเคเรียบร้อย เฮ้ยได้เป็นหมื่นเลยนะ คือทีเดียวบวกเป็นหมื่นอะโคตรคุ้มเลย ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลองคันนี้กัน คันที่มีอยู่แล้วในเกม เราจะมาลองฟังเสียงคันนี้กันนะครับ ผมว่าคันนี้เสียงดีสุดละ โอ้ยังไงก็เสียงคันนี้ทุกคน เสียงคันนี้คือดีที่สุดในเกมนะตอนนี้นะ เชื่อผมดิ ไม่เชื่อฟังดูใหม่ เห็นปะเชื่อผมยังเสียงคันนี้ดีที่สุดแล้วเสียงมันแบบ เขาเรียกว่าไงสมจริงที่สุดแล้วคันเนี้ย คือผมชอบคันนี้นะหมายถึงชอบเสียงมันอะชอบเสียงมันที่สุดเลย ถ้าเอาไปใส่กับพวกกระบะนี่โอ้โหโคตรเข้าอะจริง <laughs> เข้าเลยมั้ง ไหนดูธงไทยเราซิธงไทยเราก็โบกสะบัด ผมก็ไม่คิดเลยว่าเกมเขาจะทำระบบธงเข้ามานะครับ ก็ดีแล้วแหละนะ ผมจะลองอีกคันนึงให้แน่ใจแล้วกัน ว่าคันไหนคือเสียงไม่ใช่ดิ ว่ารถบรรทุกคันไหนคือเสียงดี ก็งั้นๆน่ะคันเนี้ย จริงคันนี้ก็งั้นๆแหละ เสียงมันไม่ดุเท่าคันที่มีอยู่แล้วอ่ะ คันที่มีอยู่แล้วเสียงมันดุสุดละ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ